เดินทางมาถึงคู่ที่ 2 ของรายการครับไฟแดงวีรสิงห์เกียรติชัยยุทธฝ่ายน้ำเงินแฟนฉันบอลมหาชัย120 ปอนด์ครับ
เอาละครับยกที่3นะครับก็ยังคงเดินเข้าหาเหมือนเดิมนะครับวีรสิงห์แฟนฉันยังไม่รีบร้อนออกอาวุธนะครับมีลูกถีบคอยทำลายจังหวะเอาไว้แต่ว่าไปรับเยอะๆไม่ได้นะครับวีรสิงห์นี่แรงทุกลูกโดยเฉพาะลูกเตะเจาะยางนั้นเริ่มเห็นกันแล้วนะครับว่าโอ้โหออกได้เนื้อเน้นๆเริ่มจะเดินบ้างแล้วแล้วครับแฟนฉันเบียดเข้าไปปล้ำในไหนนี่ก็บอกว่าทีเด็ดนะครับแต่ว่าจะตีได้หรือเปล่าโอ้โห วีรสิงห์ก็ไล่แขนแล้วก็ล็อกแขนเอาไว้ครับ
หลายเกจิอาจารย์เลยนะครับบอกว่าวันนี้แฟนฉันน่าจะเป็นทีเด็ดประจำรายการมวยมันวันศุกร์นะครับ ถึงจุดนี้ไม่ง่ายแล้วครับอะไรก็เป็นไปได้ครับมวยมันวันศุกร์ในการทำงานของทีมงานเพชรยินดีครับตีได้ไหมตีไม่ได้กรรมการแยกครับว่าคู่นี้120 ปอนด์ครับน้ำหนักกำลังดีเลยครับพี่บอล
โอ้โหใช่ครับดูครับโอ้โห มาเหน็บเข้าไปเสียบเข้าไปโอ้ตอนนี้สงครามเข่าวงในครับ มาวีรสิงห์เอาแฟนฉันนี่แหละครับ
วีรสิงห์ดับ แกไม่บังแกพยายามจะเกี่ยวเอาคืนครับ นายตีล็อกได้ขวางโอ้หักล้มลงไปอีกครับ ลุกขึ้นมาสู้ต่อครับลุยต่อครับ
นี่ครับมาหนุ่มใต้ใจเต็มอยู่แล้วครับไม่มียอมง่ายๆครับไฟแดงวีรสิงห์เกียรติชัยยุทธอ้าวโอ้โหแต่ว่านี่แหละครับ มาไปโดนทำล้มไปหลายครั้งแล้วครับโอ้โหดู มาวันนี้นี่ดูแฟนฉันบอลมหาชัยน้ำเงิน น้องรักของหนุ่มแบงค์ปออ่อนนุชบอกวันนี้มาฝากเชียร์ด้วยครับดูครับโอ้โหแต่ว่าเริ่มโมโหแล้วครับวีรสิงห์
โดนไปเยอะนะครับแต่ยังคงเบียดเดินลุยตลอดมีหมัดแล้วก็จะปล้ำในดูว่าเริ่มจะปล้ำในได้เหมือนกันนะครับมาดูว่าแฟนฉันก็ไม่ปะทะแล้วตอนนี้อาศัยจังหวะ จับฉวยโอ้โหจิ้มลำตัว เสียงนี่ดังหนักมาถึงผู้บรรยายเลยนะครับลูกต่อยลำตัว ดูว่าจะเดินต่อไม่สนแล้วครับวีรสิงห์โดนทีบทำร้ายเบียดเข้าไปโอ้โหดอกนี้นี่พลาดพลั้งมานี่หลับได้นะครับ
โอ้ย แต่ว่ากว่าจะเข้าไปถึงตัวครับวีรสิงห์โดนไปก่อนเลยครับโอ้แฟนฉันดักแทงแล้วก็ดักแทงอีกทีหนึ่งครับโอ้ดักแทงแรงมากเลยครับแฟนฉัน วีรสิงห์ยังกัดฟันลุยอยู่ครับยอมไม่ได้ครับ อ้าวล็อกเหลี่ยมนี้ยกขาขึ้นไหมแม่ก็โดนไปเยอะครับโดนทั้งบนโดนทั้งล่างก็ดูว่าเริ่มจะช้าลงไปเหมือนกัน
ดูการไม่ตกเหมือนกันเอาโดนนะครับไม่โดนโอ้โหจังหวะบวกกันนี่ใครพลาดนี่ก็หล่นได้เลยนะครับต่างฝ่ายนี่ต่างไม่มีใครยอมใครเลยนะครับ
โอ้ย เช็คตัวเลขล่าสุดมา3 ล้านบาทเลยนะครับให้วีรสิงห์เกียรติชัยยุทธครับ หากพลิกสถานการณ์กลับมาเป็นผู้ชนะได้ครับโอ้3 ล้านบาทยังไม่เคยเห็นนะครับตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันยังไม่เคยเห็นใครได้อัดฉีดจากพี่น้องแฟนมวยบนล็อกนะครับ3 ล้านบาทน่าจะยังไม่มีครับ
ครับอ้าวแต่ตอนนี้กองเชียร์ไฟโอ้ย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 นี่ครับ ไม่ไหวจริงๆครับวันนี้ โอ้โหกรรมการยุติเลยครับก็เป็นอันว่าฝ่ายน้ำเงินครับวันนี้แฟนฉันบอลมหาชัยครับ โชว์ฟอร์มถล่มชนะน็อกวีรสิงห์เกียรติชัยยุทธไปในยกที่5ครับโฉมหน้าผู้ชนะ เดี๋ยวเรามาดูจังหวะภาพช้าครับว่ามันเกิดเหตุการณ์ยังไงครับยกสุดท้ายทำให้วีรสิงห์นี่โอ้โหหยุดกึกเลยครับเพราะว่าเร่งมาดีๆเร่งมาแรงๆนะครับฟันขาไปครับ โอ้โหดูครับ มันเข้าข้อแล้วครับ ก็เนี่ยครับกรรมการท่านทำถูกต้องแล้วครับเซฟนักมวยก่อนครับ